สิวก็เต็มหน้า ฝ้าก็ยังมาแจม แถมความหมองคล้ำก็ยังมาย้ำใบหน้าเราอีก
ใจเย็นๆ อ่ะ นี่ระดาสกินแคร์ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่ให้ได้มากกว่าคำว่าขาว ตอบโจทย์ได้ทุกปัญหาผิว ปลอดภัย ไร้สารต้องห้าม100%ระดาสกินแคร์ มีทั้งสบู่ whitening repair retinol cream ครีมบำรุงผิวหน้าสูตรเข้มข้นสำหรับปัญหาสิว whitening arbutin cream ครีมบำรุงผิวหน้าสำหรับกลางวันและกลางคืน และผิวขาวกระจ่างใสอย่างเร่งด่วนด้วย White Perfect Serum รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง ในครั้งแรกที่ใช้ระดาสกินแคร์ ลดริ้วรอย ลดความหมองคล้ำ เพื่อผิวกระจ่างใส ดูอ่อนวัยในราคาเบาๆ ติดต่อตัวแทนใกล้บ้าน โทร 061 465 5447 061 465 5447 หรือ Facebook Fanpage ระดาสกินแคร์